พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันค่ะ ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นตามแผนยุทธการฟ้าแดดสงยาง ระดมกวาดล้างยาเสพติดสู่ชุมชนยั่งยืน หลังจากเปิด ปฏิบัติการตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา พาไปที่บริเวณลานอเนกประสงค์ หน้าอาคารตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสุประสิทธิ์กเจริญยศ ท่านได้เป็นประธานปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้น ตามแผนยุทธการฟ้าแดดสงยาง เป็นการระดมกวาดล้างยาเสพติดสู่ชุมชนยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง กำลังพลฝ่ายพลเรือน ตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง และอาสาสมัคร พร้อมยานพาหนะเข้าร่วมพิธีครั้งนี้ค่ะ
ขณะที่นายสุเทพชัยวัฒน์ นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์กล่าวว่า ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ปิดปฏิบัติการการปิดล้อมตรวจค้นตามแผนยุทธการฟ้าแดดสงยาง ระดมกวาดล้างยาเสพติดสู่ชุมชนยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา เพื่อปราบปรามจับกุมเครือข่ายผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อให้การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุผลสำเร็จตามนโยบายของรัฐบาล
นายสุประสิทธิ์กเจริญยศ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่า ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันปราบปรามจับกุมเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์อย่างจริงจัง ซึ่งเห็นผลเป็นรูปธรรม และในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะดำเนินการปราบปรามจับกุมเครือข่ายผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์อย่างเข้มข้นและอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ